เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ มาชมโรงบุญมังสวิรัติและบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงในวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันค่ะ ตีห้า พี่น้องช่วยกันขนข้าวสารจำนวน สิบ ตันจากเกษตรอินทรีย์เลิงนกทา จังหวัดยโสธร
รวมพลังพวท พลังพวท รวมพลังพวท พลังพวท รวมพลังพวท พลังพวท คิดดี พูดดี ทำดี เสนอดี สลายอัตตา สามัคคี มีผาสุข เย้
หกนาฬิกายี่สิบนาที น้องๆนักเรียนสัมมาสิกขาช่วยกันแพ็คข้าวกันค่ะ เช้านี้เรามีข้าวสารและดอกเกลือให้ประชาชนเพื่อตักบาตรที่สนามหลวง ก่อนเข้าไปตักบาตรต้องผ่านจุดคัดกรอง สาม เอ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธีค่ะหลังจากพิธีการเสร็จแล้ว แปดนาฬิกา ประชาชนร่วมกันตักบาตรค่ะ
แล้วค่ะหลังจากที่ไม่เจอกันนานนะคะ คุณเอาจากตรัง คุณตุ่งจากสีมาอโศกค่ะ เราไปเจอกันที่สนามหลวงค่ะ
ป้าหมอกันดา อาอำนวยและคณะ เดินทางออกจากบ้านห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืน เพิ่งมาถึงสนามหลวงเช้านี้ มาดูอาหารที่โรงบุญมังสวิรัติของกองทัพธรรมกันค่ะ สลัด ข้าวเหนียวส้มตำ เห็ดทอดสมุนไพร ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ข้าวผัด โปรตีนพริกขิง และอีกหลากหลายเมนู ที่หลายท่านทานแล้วบอกว่ารสชาติดีอาหารบนโต๊ะเติมเต็มอยู่เรื่อยๆ เพราะมีพี่น้องจำนวนมากมาช่วยกันทำ ที่เต็นท์มูลนิธิแพทย์วิถีธรรม มีน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นให้พี่น้องที่มาในงานดื่ม ภายในเต็นท์ช่วยกันก่อข้าวสารที่จะให้เป็นของที่ระลึกในงาน ห้า ธันวา เก้านาฬิกาสิบนาที พี่น้องแพทย์วิถีธรรมจากทางภาคเหนือ กลาง อีสาน ใต้ มากันครบแล้วค่ะ
จงรักและภักดี เย้
เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ก๋วยเตี๋ยวหลอด ข้าวต้มมัด ขนมกล้วย ค่อยๆทยอยออกมาให้ประชาชนที่มาในงานทาน เมื่อส้มและกล้วยมาถึง พี่น้องก็มาช่วยกันยก พลังของหมู่มิตรดีทำให้ขนของเสร็จอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ได้เมื่ออยู่กับหมู่มิตรดีคือรอยยิ้มและความสุข สิบเอ็ดนาฬิกา เมื่อหลวงปู่พุทธอิสระเดินผ่านโรงบุญมังสวิรัติ หลวงปู่ได้แวะทักทายพี่น้องแพทย์วิถีธรรม สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาที พี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม นั่งรถของเจษฎามิวเซียม ซึ่งเป็นรถสองชั้น วิ่งรับส่งประชาชนที่เดินทางในท้องสนามหลวงฟรี ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว ค่ะ
ภาพประชาชนนั่งกางร่มหลากสี อยู่ข้างๆพระบรมมหาราชวัง พร้อมธงชาติไทยที่ปลิวไสว ท่ามกลางแดดที่ร้อนระอุ เมื่อรถวิ่งผ่าน นี่คือการแสดงความรักของประชาชนที่มีต่อสถาบัน
วัดพระแก้วสวยมากเลยค่ะในช่วงกลางวัน
สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาที พี่น้อยและพี่ชาตรีนำวุ้นมาให้ที่โรงบุญค่ะ
ในนามของพี่น้องจิตอาสากราบอนุโมทนากับพี่น้อยกับพี่ชาตรีและคณะนะคะสาธุค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาหารเป็นหนึ่งในโลกค่ะ มันมันสวยจริงๆนะคะ มันสวยจริงๆค่ะอ้าวเก็บก็เก็บ
มาดูบรรยากาศแบ่งปันอาหารช่วงใกล้บ่ายโมงที่โรงบุญมังสวิรัติกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สวนร่มบุญมีบากินและรวมมิตร มาแบ่งปันให้ทุกคนได้ทานกันค่ะ
ประมาณบ่ายโมง อาแซมดินจากกองทัพธรรม มาเป็นประธานในการมอบข้าวจำนวน ยี่สิบ ตัน เพื่อเป็นของที่ระลึกสำหรับประชาชนที่มาในงาน ห้า ธันวา
เดินไปกองหน้าค่ะถ้าจะรับเสื้อก็รับเสื้อค่ะอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าจะเอาข้าวเดินข้างหน้าถ้าจะรับเสื้อก็รับไปค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ได้ข้าวเสร็จแล้วรีบเดินไปเลยนะครับ รีบเดินไปเลยนะครับ เดินจากจุดนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ เดินต่อตรงไปเลยนะครับ ท่านนะครับ มาเพื่ออะไรครับมาแสดงความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านและสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้คงอยู่ชั่วแผ่นดินไทย
อย่าเก็บไว้นานเกินไปนะคะ ไปถึงหุงทานเลย
ตอนนี้ครับบ่ายสองโมงแล้วก็ยังแจกกันอยู่ครับยังแจกกันอยู่ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ชาติไหนก็ไม่เหมือนประเทศไทยน่าภาคภูมิใจที่สุดเลยครับคนแจกก็แจกไปคนเก็บขยะก็เก็บไป คนทานก็ทานไปนะครับนี่คือวัฒนธรรมที่น่ารักที่สุดในโลกครับ
ข้าวที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ เป็นข้าวไร้สารพิษ ท่านอาจารย์หมอเขียวกล่าวไว้ว่า กสิกรรมไร้สารพิษ ไม่รวย แต่รอด เป็นคนจนมหัศจรรย์ แบ่งปันตลอดกาล เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ